สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะคะเกี่ยวกับการถูกใจเพจ World Peace Mission นั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้กดเข้าไปที่ Facebook ของเราค่ะ พออยู่หน้าเฟซแล้วนะคะ ก็ให้กดเข้าไปที่ค้นหานะคะ หรือว่าเป็นรูปแว่นขยายด้านบนค่ะ เสร็จแล้วให้กดค้นหาว่า World Peace Mission ค่ะ นี่นะคะจะเป็นรูปโลโก้สีเขียวนั่นเองค่ะ สามารถกดเข้าไปได้เลยนะคะ อาพอขึ้นหน้านี้ก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ พอเราอยู่หน้าเพจแล้วนะคะ ก็ให้เรากดเครื่องหมายถูกใจนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเรากดถูกใจแล้วค่ะ ต่อมานะคะให้กดไปที่ ลูกศรด้านบนนะคะ ขวามือสุดเลยค่ะ อ่าก็จะขึ้นหน้าเชิญเพื่อนให้ถูกใจเพจนี้นะคะ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลยค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะก็ให้เลือกเพื่อนนะคะ เพื่อที่จะมาถูกใจเพจ World Peace Mission นะคะ เลือกเสร็จแล้วเราก็ให้กดลูกศรด้านล่างนะคะ ที่เป็นสีฟ้าๆนะคะ เท่านี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วค่ะ